ค่ะวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้มารายงานความคืบหน้าในการซื้อเครื่องกรองน้ำและเครื่องทำน้ำเย็นให้กับลูกๆนักเรียนของเราค่ะ จากเงินบริจาคของผู้ปกครอง และพี่น้องชาวแฟนเพจบ้านดอนกอกทุกท่านค่ะ ตอนนี้ยอดของเรานะคะก็ได้ทั้งหมด สามหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะมีช่างนะคะได้เข้ามาทำสัญญาเพื่อทำการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างในการทำเครื่องกรองน้ำค่ะ และจะมาติดตั้งให้กับเราเร็วๆนี้นะคะ ในวันศุกร์นี้ค่ะ ราคาเครื่องกรองน้ำนะคะก็ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมการติดตั้งแล้วก็การดูแลนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการในเรื่องของเก็บเงินส่วนที่เหลือนะคะ ไว้เปลี่ยนไส้กรองนะคะ ให้กับลูกนักเรียนทุก หก เดือนนะคะ ก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็จะมาแจ้งรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับการซื้อเครื่องกรองน้ำอัปเดตความคืบหน้าต่างๆ ให้กับผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ แล้วในวันศุกร์หน้าเราจะมาดูกันว่านักเรียนจะมีความสุขแค่ไหนกับการได้ดื่มน้ำเย็นอร่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ